กรมส่งเสริมสหกรณ์ยกทัพสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าเกษตรคุณภาพดี ส่งตรงถึงผู้บริโภค โดยวางขายที่กลางห้างดัง ภายใต้ชื่องาน จี ไอ Fresh to You นายวิศิษฐ์ศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย และสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ ภายใต้ชื่องาน จี ไอ Fresh to You อัตลักษณ์ปลอดภัยมั่นใจสินค้าเกษตร ให้ประชาชนได้เข้าถึงสินค้าสหกรณ์ที่มีคุณภาพ สดใหม่ปลอดภัย โดยเป็นสินค้าที่มาจากพี่น้องเกษตรกรตัวจริง เน้นขายสินค้าที่มีอัตลักษณ์จากทุกภูมิภาค มีตัวแทนเกษตรกรผู้ผลิตนำสินค้ามาขายในงาน รวมกว่า ห้าสิบ ร้าน ทั้งสินค้าอุปโภคและบริโภค เช่น ผลิตภัณฑ์ข้าวชนิดต่างๆ จากข้าวหลากหลายสายพันธุ์ ผลไม้ตามฤดูกาลที่มีชื่อเสียงจากจังหวัดต่างๆ พืชผักปลอดสารพิษ เนื้อโคขุนคุณภาพ รวมไปถึงอาหารทะเลจากชุมนุมสหกรณ์ประมงแห่งประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นการจับจ่าย สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ผู้สนใจสามารถไปเลือกซื้อหาสินค้าดีมีคุณภาพ และบริโภคได้อย่างปลอดภัย ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ชั้น จี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ค่ะ
สำหรับการจัดงาน จี ไอ Face to You อัตลักษณ์ปลอดภัยมั่นใจสินค้าเกษตรในวันนี้นะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์จัดงานนี้ขึ้นก็เพื่อที่จะเปิดตลาดนะครับ สินค้าอัตลักษณ์สินค้าปลอดภัยของกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรนะครับ และก็วิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับ ที่ เอ่อเราไปส่งเสริมนะครับ หน่วยงานของกระทรวงเกษตรเนี่ย เอ่อร่วมกันในการที่จะบูรณาการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตสินค้าปลอดภัย แล้วก็สินค้าอัตลักษณ์นะฮะ เพื่อให้เขามีแหล่งที่จะจำหน่ายสินค้านะครับ ก็เราก็ได้จัดงานนี้ขึ้น เอ่อมั่นใจได้ครับว่าในงานเราจะมีสินค้ามาจำหน่ายตลอดทั้งงานในระยะเวลา ห้า วันนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมครับ